สวัสดีค่ะทุกคน ดูว่านี่ทำอะไร อันนี้เป็นขาหมูนะคะ ขาหมู อันนี้เป็นส่วนที่เขาทำขาหมู เยอรมันน่ะ แต่ว่าอันนี้ก็แล่แล้ว แล่กระดูกออกแล้วนะ จริงๆ ถ้าฉันจะมาทำหมูส้ม หมูส้มแบบแม่เคยทำให้กินนะคะ แต่สมัยก่อน เวลาได้ขาหมูมาหรือขางัวมาแม่ก็จะมาลนไฟทั้งทั้งขาเลยนะ แล้วค่อยมาแล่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 แล้วเอาไปแช่เราไปคลุกคลุกผสมส่วนผสมแล้วก็เอายัดไหไว้ พอเป็นสักสองสามวันเป็นแล้วก็เอามาทอดกินไม่ย่างกินค่ะ แต่อันนี้เราก็ ไปแมคโครแล้วเขามีแบบ แบบอันนี้แล้วอะค่ะ แบบแล่เสร็จแล้ว ฉันก็เลยจะเอาแบบมาลนไฟนะ เดี๋ยวค่อยดูขั้นตอนต่อไปนะ หนังมันน่าลงไปที่ไฟนะคะ ให้ให้หนังมันดุ้งดุ้งหอมหอม ไฟจะแรงไปป่ะ แต่เราแค่ให้มันดุ้งเหมือนก็ลนขนมันด้วยไปในตัวด้วย แล้วก็ทำให้หนังหนังหมูมันดุ้งดุ้งแล้วมันจะเวลาหมักมันจะหอมมาก เนี่ยโดนไฟนิดเดียวก็หอมละ เห็นไหมคะหนังมันจะมีอาการดุ้งดุ้งไฟแบบเนี้ยค่ะ แล้วมันจะหอมมาก เวลานั้นมันจะกึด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  แต่ไม่ต้องถึงให้สุกนะ ฉันเห็นบางคนเขาก็ทำเขาก็แยกหนังกับเนื้อนะเพื่อให้มันสุกโอ้นี่หอมน่ากินแท้ เราจะล่นแค่พอให้มันหอมนี่แหละค่ะ โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้เนื้อเนื้อ โอ้นี่ แบบนี้แหละแม่นมาก แบบนี้แหละใช่เลยโอ้ย เกินอีกก็ได้
ร้อน รอมา ถึงต้องมาสอง
อ่ะพอละพอ ทำของกินอีก ชิ้นนี้สวย ชิ้นนี้สวยๆเนี่ยอย่างพวกเนี้ยมันโดนไฟเห็นไหมมันจะมีขนใช่ไหม มันมีขนนะ แล้วขนมันก็จะหดหายไป โอเค พักก่อนนะ จะเสร็จเลยนะฮะ เรียบร้อยค่ะสวยงาม ประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการปรุงนะคะทุกคน <laughs> โอเคนะ หั่นเป็นชิ้นก็ไม่ต้องหนามากเพราะว่ามันเป็นเนื้อสด เดี๋ยวไม่งั้นต้องใส่เกลือเยอะมันก็จะเค็มไป เดี๋ยวเราก็หั่น เดี๋ยวหั่นประมาณนี้ก่อน แล้วเราก็มาซอย ประมาณนี้ค่ะ ให้ปนแบบเนื้อด้วยหนังด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรามาทอดมาย่างมันก็จะมีทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งมันติดมา ประมาณนี้ หนังมันกึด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 เลยล่ะ เหมือนเวลาเรา ผัดเผ็ดหมูป่านะ
ใช่ค่ะ
หนังหมูป่ามันจะดึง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 อ่ะ
มันจะหนึบหนึบ
อืมกรุบกรุบอ่ะ ชิ้นก็ ประมาณนี้แหละฮะทอดเสร็จมันก็จะเหลือประมาณชิ้นละคำพอดีแหละ แบบนี้เดี๋ยวเราจะ มาให้ดูขั้นตอนต่อไปเด้อโอเค ดูมันที่มือเจ๊ นี่ค่ะ ไอ้ที่ร้อยใหม่ๆแล้วก็ขูดออกนิดหน่อยนะแต่เราไม่ล้างนะคะเพราะถ้าล้างเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อหมูมันแฉะ มันจะทำให้เสีย หั่นชิ้นประมาณคำคำคำนี่แหละ ดูนี่ค่ะ อันนี้ที่หั่นไปแล้ว ประมาณเหลืออีกชิ้นนิดอีกชิ้นกว่าๆก็เสร็จละ ใครเคยทำกินบ้างไหมแถวบ้านอ่ะ แม่ฉันทำให้กินตอนเป็นเด็กน้อยฉันก็ยังชอบเลยเด็ก ฉันก็จำฉันก็ฉันก็ถามสูตรแม่ไว้ แต่ว่ายังไม่เคยได้ทำกินสักที ชิ้นสุดท้ายละ ขาหมูมันจะเป็นกล้ามเนื้อเนาะ
ใช่
เป็นกล้ามเนื้อมันจะมีเอ็นเอ็นติดด้วย หั่นยากอยู่นะฮะ เดี๋ยวปลิบมาก่อน เข้าเนื้อเลย ฉันก็จะพยายาม แชร์แชร์เนื้อเนื้อหนังหนังไป นะมาดูหน้าคนทำหน่อย <laughs> หน้าดำปีแล้วไหม <laughs> ใครเคยใครเคยทำมั่งคอมเมนต์มาดูเด้อแถวบ้านทำ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันจะมี เดี๋ยวมันจะมีสูตรอาจจะมีความแตกต่างอยู่ ฉันเห็นคนที่เขาทำบางคนเขาก็ทำเหมือนทำแหนมนี่แหละ แต่ของของแม่ฉันมันจะมีความ ใส่เครื่องเหมือนกันแต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่ง ที่ไม่เหมือนแต่เดี๋ยวฉันจะฉันจะทำให้ดู โอเค มาดูที่เครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงฉันก็จะมีกระเทียมตำ ตำหยาบตำละเอียดอะไรแต่ชอบอันนี้เป็น ถ้าเป็นสมัยแม่อยู่มันก็ใช่ใช่ข้าวสวยค่ะแต่ว่าอันนี้เราใช้ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้แล้วแต่พื้นที่ แล้วก็จะมีเกลือ ชูรสแล้วก็รสดี แต่ที่แปลกไปกว่านั่นก็คือแม่ฉันคือใส่ข้าวคั่วดา โอเค ฉันจะใส่เกลือก่อนนะคะเกลือสำคัญเด้อ ถ้าไม่ถึงเกลือคือเน่าแต่ถ้าถึงมากก็เค็ม ต้องกะเอานะฮะ นี่ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งโอเคเพราะฉันตักไม่เต็มฉันขออนุญาตเอามือหยำนะ นะคะ เอามือขยำ ฉันคิดว่าฉันจะใส่สองช้อนโต๊ะดีกว่าเกลือ อ๋อ เอาเพิ่มอีกนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มไอ้เนี่ยนิดใส่รสดีเนาะมันจะเค็มมากไป โอเค ผงปรุงรสก็สักหนึ่งช้อนโต๊ะพูนพูน <laughs> พูนพูนหน่อยฮะ อ่า ชูรสก็สักนิดนึงสักครึ่งช้อนโต๊ะอะ ประมาณนั้น โอเค กระเทียมเทไปเลยค่ะโบ๊ะเลย ใส่กระเทียมไปนะคะ แล้วก็จะขยำขยำให้มันเข้ากันจนรู้สึกว่าหน้ามันนิ่มอ่ะฉันจะใส่ข้าวคั่วไปเลย ข้าวคั่วนะคะ มันจะได้หอมหอมใส่ไปพ่อให้มันหอม มันจะมีความแตกต่างจาก สมหมูสมอะไรที่คนอื่นทำค่ะ มันจะมีความแบบเป็นปลาร้านิดๆปลาร้าขาหมู อืมมาดมเนี่ยมาดูเจ๊จ้ะเจ๊ดมอยู่นี่ นะมันจะหอมค่ะพอใส่ข้าวคั่วใส่แล้วหอมเลยใส่อีกนิดนึงค่ะ ข้าวคั่วนี่เราคั่วเองใช่ไหม ถูกไหม
ใช่ค่ะ
หอมหอม จ้ะ ยำไป โอเค ฉันจะใส่ข้าวเหนียวไปเลยนะคะ ข้าวเหนียวนี่เราก็ล่างนิดนึง ล่างเอายางมันออกให้เม็ดมันแตกจากกันค่ะ นี่ตัวข้าวเหนียวกะ กระเทียมจะช่วยให้ หมูเราเปรี้ยว นี่เอาไปทำข้าวผัดกินได้เลย เอาไปทำข้าวผัดได้เลยเด้อ นี่มันต้องขยำจนเข่านิ่มนะนี่ ขยำจนเข่านิ่มจนหมูนิ่มนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ยใครอยากมีกล้ามแขนนะ บริหารท้องช้างมาเลยนะมาช่วยหน่อย เดี๋ยวจะขอผมปรุงรสอีกนิดนึง ใส่อีกนิดนึง โอเคเก็บตัดใจไม่เอาแล้วพอ เกียร์อีกหน่อยเกียร์เกียร์ เดี๋ยวไม่ถึงเกลือจะเขิดเขียวก็จะเสียของนะ ขยำไม่เงี้ยเดี๋ยวจะให้มาดูว่าตอนขยำพอมันแน่นนั่นจะขนาดไหนนะ มันจะเอเล่ขนาด โอเคค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะขยำเสร็จแล้วฉันขออนุญาตใช้มือแล้วนะ เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ถนัด ฉันจะใส่ถุงละครึ่งโลค่ะโดยประมาณ จะชั่งไปอย่างนั้นแหละไม่ได้นั่นเดี๋ยวค่อยรัดทีเดียวเผื่อมันเหลือ โอเคหนูพอก่อนมาพักอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะใส่ถุง ฉันได้ทั้งหมดเอ่อสิบห้าถุงถุงละครึ่งโลจ้ะ เวลาใส่ถุงก็ไล่เหมือนเวลาเราทำแหนมกระดูกกันแหละค่ะ ปกติแม่ฉันทำเขาก็ใส่ไหเลยนะ ไล่ให้อากาศมันออกค่ะ อากาศมันออก โอ้ย รัดเลยค่ะ เวลาเวลามัดก็บีบนะคะให้อากาศมันออกให้หมดนะให้เข่าตามมุมเต็มเลย มัดเลยมัดแน่นๆ แล้วก็ซ่อนถุงซะหน่อยนะคะซ่อนถุงนิดนึง เผื่อกันเวลาพอมันเปรี้ยวมันไหลน้ำขาวๆน้ำมันจะเยิ้มออกมาไง เผื่อกันมันไหลออกมามันก็จะ ไม่เปื้อนอีกชั้นหนึ่งนะคะ มันจะได้ไม่สูกกระโปง <laughs> เดี๋ยวมันจะสุกกระโปง <laughs> เรียบร้อยเห็นไหมฮะเห็นไหม อีกสามวันมาดูกัน ส้มขาหมูสูตรแม่ใหญ่ยม แต่ตุนทำ <laughs> สูตรของแม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง ว่าจะทำอร่อยคือแม่ไหมแต่คือแม่ทำอร่อยอร่อยสมัยก่อนมันเป็นขาหมูขางัวนะ อันนี้ก็เดี๋ยวตั้งไว้ห้องปกติเลยอุณหภูมิปกติเลย สองวันเดี๋ยวลองแกะชิม แต่ถ้าจะให้ดีประมาณสามวันค่ะถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็สองวันก็ได้ นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะ